The Series เบื้องหน้าบอยแบนด์เบื้องหลังบอยเฟรนด์
ในค่ำคืนนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ฉันจะมอบความรักให้เธอ
อยู่ใกล้ๆเสมอ oh baby you're my angel
ผู้คนมากมาย ยืนอยู่ใต้แสงดวง
ก็หลังจากดูนะคะ ก็รู้สึกว่าเราอยากดูต่ออีกเลย วันพฤหัสนี้จะต้องไปดู อี พี หนึ่งให้ได้แน่นอน แล้วก็รู้สึกเลยว่าพี่ๆทุกคนเนาะเขาตั้งใจทำซีรีส์เรื่องนี้มาก ก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะคะ
รู้สึกว่าภูมิใจกับซีรีส์ที่พี่ๆที่ทำครับผม
รู้สึกหายเหนื่อยครับ แล้วก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วก็ออกมาเป็นซีรีส์แบบดีขนาดนี้
ภูมิใจในทุกคนและตัวเองด้วยครับ
ที่บอกว่าออดิชั่นนะคะมันทำให้รู้สึกว่าเวลาเราครั้งหนึ่งเราไปออดิชั่นกันเนาะมันมีความรู้สึกว่ากดดันแล้วก็ตื่นเต้นนะคะฉากนี้คือประทับใจที่สุดเลยค่ะ
ในค่ำคืนนี้ที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว